ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:07 น.ตก เวลา 18:14 น.คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า การงานที่พึ่งพาอาศัยกันจะผ่านไปได้อย่างสบายๆ การเงินระวังเงินโยกย้าย เปลี่ยนมือไปสู่ผู้อื่น ระวังเงินหาย จับจ่ายใช้สอยให้พึงระมัดระวัง ความรัก สบายสบายคบกับใครเป็นเพื่อนทุกคน สุขภาพ ระวังโรคหวัด คิดมาก ปวดหัว โชคลาภ ระวังโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ น้ำเหลือง น้ำหนอง คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุน การเงินชั่งน้ำหนักความสำคัญก่อนตัดสินใจซื้อเสมอ ความรัก คนมีคู่ติดอัดเวลาอยู่ด้วยกัน ระวังโดนบังคับขู่เข็น ให้ทำสิ่งที่ไม่ต้องการ คนโสดระวังจะเจอคนหลอกลวง สุขภาพ ระวังโรคซึมเศร้าเครียด โชคลาภไม่มีสำหรับท่านในวันนี้ งดเสี่ยงดวงทุกประการ คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร การงานมีโอกาสได้เดินทางไกล มีโอกาสพบเจองานใหม่ๆ การเงินยังคงประคับประคองต่อไปได้ ความรัก คนมีคู่ ระวังทั้งเขาและท่านจะสร้างความเจ็บช้ำใจให้แก่กัน จงมีสติให้คิดก่อนทำเสมอ คนไร้คู่ ระวังตกเป็นมือที่สามของคนอื่น สุขภาพ ระวังโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ต่อมน้ำเหลือง เบาหวาน โรคหวัด โชคลาภ วันนี้เป็นวันที่ดี พระแม่ลักษมีอวยพรโชคลาภแก่ท่าน คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ การงานจงทำงานทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง ถึงจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี การเงินใช้จ่ายคล่องมือการเงินหมุนเวียนดี ความรักกระทำตามเป้าที่ใจปรารถนา แต่หากเป็นเป้าที่ไม่ดี ให้ละเว้น เพราะมีโอกาสสำเร็จได้โดยง่าย สุขภาพระวังโรคจากการดื่มสุรายา การกินอาหารไม่ตรงเวลา และการบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ โชคลาภงดเสี่ยงดวงทุกประเภท คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานมีงานการเข้ามาให้ทำมากมาย แต่สำหรับคุณสบายๆทำได้ทุกอย่าง การเงินมีมากจ่ายมาก มีน้อยจ่ายน้อย เก็บหอมรอมริบบ้างจะดีบ้าง ความรักคนมีคู่จะมีค่ำคืนที่หวานชื่น คนไร้คู่ ระวังจะมีคืนรักที่ฉาบฉวย สุขภาพ ระวังโรคหวัด โชคลาภมีโอกาสได้จากคนรักกัน ชอบกัน คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ การงานทำอะไรมักไม่ได้ดั่งใจปรารถนา ระวังถูกแย่งความดีความชอบ การเงินมีเข้ามาเล็กน้อยประปราย แต่เข้ามาเรื่อยๆดูแลบัญชีให้ดี ความรักทุกอย่างจะสำเร็จหากทำตามเป้าหมาย สุขภาพ ระวังการคิดมาก วิตกกังวล จนเกินไประวังโรคซึมเศร้า โชคลาภ งดเสี่ยงดวงทุกอย่างในช่วงนี้ คำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน งานยุ่งมากวุ่นวายไม่สู้ดี การเงิน ท่านใช้จ่ายเงินด้วยความระมัดระวังอยู่แล้ว จงทำต่อไป จะผ่านไปได้ด้วยดี ความรัก คนมีคู่จะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน หรือได้เห็นมุมมองที่แปลกใหม่ของกันและกัน คนไร้คู่จะได้พบคนที่ถูกใจ สุขภาพ ระวังเลือดน้ำเหลือง โรคหวัด โชคลาภ ไม่ค่อยจะสู้ดี ขอจบคำพยากรณ์สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านจงสุขสวัสดี โชคดีมีชัย